สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ท่ามกลาง
เข้าในโซนร้านอาหารครับ
มีของกินเยอะเลยค่ะ นี่มีแต่ของกินเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลย
อย่าถือมันถือสาย
ฮะ ป้าขับถนัดเหรอ ว้าว สนุก หนาวด้วย หนาวมือเย็นไปหมด
แบบดีๆ
เล็บสวยมาก ป้าป๊าป๊ายัง
ไฟสวยเลยไฟสวย
ป้าไปไหน
กลับไง
กลับไปอีกแล้ว
อืม สกูตเตอร์สกูตเตอร์ ต้องเป็นภาพวาสกรีนเนี่ย พอแล้ว